สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ มื้อนี้ก็ พอดีหันแต่ยอดน้ำกรดแล้วครับยอดยางแล้ว ขีดเบิดสวนกับเมื่อคืนเนี่ยโอ้ ตั้งแต่ตี 4ยัน 4 โมงเช้าครับ เบิดสวนเนาะ แล้วก็สิเกี่ยวเข้าต่อครับบาทนี่ พอดีรถเกี่ยวเข้ามาแล้วครับ สิไปเกี่ยวเข้าครับบาทนี้ ไทเกอร์รถไทเกอร์ครับลากมา70ไปเข้าร่องนั่นแหละครับมีห้อยรถคนไปอยู่ร่องท้ายแหละ เอาครับเดี๋ยวผมสิเอาขี้อายแกกระสอบไปให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวจัง ไปเบิ่งกันครับ มาต่อกันครับ จะเริ่มเกี่ยวแล้วเนาะครับรถเกี่ยว ฤดูกาลปี66ครับ เก็บเกี่ยวแล้วครับเข้าหน้าหว่านครับ หว่านเบิดทงนะครับ DC70 ครับ แต่เบิ่งว่าสิได้จักสอบเนาะปีกายนี่ได้ไอ ประมาณ80กว่าสอบครับปีกายนี่ ปีนี้ก็ว่ามันคักอยู่เขา ก็ล่มครับ งามโพดแถวนี้ ตัดเธอเดียว นี่ก็พริกหัวหน้านกคุมเนาะ หน้านกคุมอืด เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้เพิ่นไปเฮ็ด เลื่อยไม้เฮ็ดเถียงให้เขาครับ รับจ้างหาเงินเพิ่นก็ได้ เนาะครับเพิ่นเกี่ยวกัน บางทีแถวข้างคันมันก็ เก็บบ่ได้เบิดเนาะครับนี่คือแนวนี้ เก็บบ่ได้เบิดครับ บางเทื่อเข้ามันล่มมาคันเนาะ มันก็เก็บบ่ได้เบิด แต่ ตัวข้าวล้มนี่มันก็ ถือว่านั่นอยู่ครับ ถือว่าเก็บได้ ดีอยู่มันก็เหี่ยก็ส่วนน้อยเนาะแต่ว่าในข้างคันนี่เราต้องได้เอา เกี่ยวมาเกาะเอาอีกเที่ยวหนึ่งนะ เพราะว่าเข้ามันอันนั้นมาหาคันเนาะ ไร่ละ800ครับ ปีกายนี่ก็800เนาะปีนี้ก็800น่าอยู่นี่ก็น่าจะประมาณ10ไร่นะครับ โอ้ก็ถือว่าเร็วอยู่คนเกี่ยวก็ได้ นาตรงนี้มันก็ บ่ค่อยมีตอแทบสิบ่มีตอเลยแหละ นาตรง DC 70ไร่ละ800เนาะ แต่เก่าเฮ็ดนาแต่ละเทื่อนี่โอ้ยครับ หาข้าวแห้งกัน 2-3 ทงจังสิแล้ว แต่เก่ามีแต่ดำเอานะครับแถวนี้ ดำเพื่อสิแล้วข้าวแห้งกันเพื่อสิแล้วครับ มาทุกมื้อนี่ก็ สำบายแน่ครับตั้งแต่ 3-4 ปีขึ้นหลังนี่ก็มีแต่ ใส่รถเกี่ยวแล้วครับ เขาก็ว่านเนาะ มันก็ลงทุนเบิดบ่หลายเนาะ ไถว่าน ให้มันจ้างดำจ้างเกี่ยวก็เบิดหลายครับ สำบายแล้วครับเกี่ยวเข้าก็มื้อนี่ <laughs> บ่ได้มัดบ่ได้แบกบ่ได้หาบแล้ว แต่ก่อนนี่โอ้ย พอแห้งครับ ดำนาเขาแห้งกันเพื่อสิแล้วแต่ละทง มากูมือนี่เปลี่ยนไปตามยุคเนาะ ไปตามยุคตามสมัยแล้วครับเกี่ยวมือเดียวกันแล้ว แต่ก่อนนี่เพื่อสิฤดูเก็บเกี่ยวนี่น่าจะ เป็นอาทิตย์นะครับ อาทิตย์หนึ่งจังแล้วบ่ กูมือนี่มือเดียวเนาะ ถ้าแดดๆแบบนี้ก็เอาไปตากก็บ่เกิน3 แดด สามแดดก็แห้งแล้วครับ แดดแห้งแนวนี้ เพราะว่ามันก็ต้องเฮ็ดแนวนี้เนาะ ถ้าซั่นมันก็บ่แล้วง่าย เพราะว่าทั้งกรีดยางทั้งสิแล่นมาเกี่ยวข้าวนี่ตายแล้วครับ แต่หยอดน้ำกรดเมื่อกี้นี่ก็ โอ้ กรีดตั้งแต่ตี 4 ยัน 4 โมงเช้าเนาะ หยอดน้ำกรดก็สองสามคนเมื่อกี้จั่งแล้วเร็ว ก็ถ้าบ่สองสามคนก็ โอ้ เบิดมื้อแล้วผมมื้อนี้ แล้วก็มาเกี่ยวข้าวต่อ เก็บเกี่ยว ปีนี้ ปีหน้าจั่งว่ากันใหม่ เอาส่ำได้กินนะครับ ข้าวบ่ได้เน้น บ่ได้ซีเรียส ว่าแต่พออยากพอกินแล้วก็พอ ไปหากรีดยางแล้วก็ขุดมันไปแนวนั้นนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ปิดคลิปไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ เดี๋ยวสิหาป้ายข้าวออกจากคันแทนาให้เพิ่นก่อนครับ ลางเทื่อลางบ่องรถเกี่ยวมันนั่นเก็บบ่ฮอดเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยูทูบเทวดาออนทัวร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผม